นอน อมยิ้มอมยิ้ม
รวม
โบ ส่งไลน์มาเมื่อไหร่วะ ถามว่ารถออกกี่โมง
โอ้โห
เพิ่งเห็นเมื่อกี้
เดี๋ยวเขาจะกลับแล้วมึงอ่านบ้างก็ได้เถอะ
เออ มึงอ่านแล้วด้วยนะ เออเมึงอ่านแล้วด้วยนะมันยังอะไรแวะอยู่เลยอ่ะ
อะไรอ่ะ แกเอาปะ
ไม่เอานะ เอาก็ได้ ส่งแล้ว
นี่ไงโรงแรมนี้ที่เรามาพัก
เอาปะไปปะไม่เอาค่ะขอบคุณมาก
เฮอริเทจ
เอามาทั้งถุงเลยพี่ก็ได้ ดี
ว่าเราว่าลั่นออกจากกลุ่มทำไมอ่ะ
ในไอ้นั่นใช่ปะ
ไวเรา
อ๋อฮะ
คืนเท่าไหร่วะ
ไอ้นี่ปะวรวันไอแพดลูกฝน มันไม่เปลี่ยนชื่อแล้วเป็น
ทำไมข้างนอกมันดูมืดๆหน่อย
มันเล็กเหมือนกัน
มืดตรงไหนกระจกมันเป็นกระจก
อ๋อ
ติดฟิล์มมันก็มืดสิ
เออถ้าพี่เราอ่ะ
อืม
ใช้ผิดสุด โอ้คืนละ2,000แพงอ่ะ
ใช่
เพราะฉันมาพักแถวไหนวะเลยไปอีก ตอนนี้คืนละ800อ่ะ
2,000อันนี้มาประมาณ
เป็นบ้านเลยนะเป็นบ้านหลังนึงนะ
70 คนมันลดให้เหลือ1,800
ตอนที่มาพักอ่ะ เป็นไอ้นี่เว้ย แก๊งช็อปเปอร์อ่ะอยู่ในที่พักฉันเต็มเลย จะไม่ผิดน่าจะพักใน อย่างเงี้ย
ถ้าเรามาเราต้องนอน
ร้อนเลยค่ะลุงไม่หนาวแล้ว
อืม เราให้เอากล้องใครมาถ่าย
อืม
กล้องแกเหรอ
อืม ไม่ค่อยได้ใช้
อ้าวมีแล้วทำไมไม่เอาลงไปถ่ายแต่ทีแรก
ลืม
ตายคุณ
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายแล้วนะ
ใส่ได้แล้วแหละเราหลวม
หวานมันหลวมทั้งตัว
ใส่ได้ถ่ายแล้วหน้าใหญ่ไหมใส่รองเท้าครับ
หน้าใหญ่ไหม
ซื้อรองเท้าเผื่อเพื่อนตลอดเวลา
ไม่รู้อ่ะ
ชี
งั้นแล้วแต่
มันไม่สวยอ่ะ
อ๋อ
มันตามสภาพจริงอ่ะ
แม่งดิ
เลยโดนตบ
เดี๋ยวทั้งชีวิตจริงมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ มีวันไหนที่มึงจะพร้อมเนี่ย
อันนี้ลูกไม่เอาใหม่ข้างนั้นมาแถวเนี้ย
ไม่เอาอ่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณนะหวาน
จ้าวางไว้นั่นแหละ
กองไว้ตรงนั้นใช่ไหม
กองไว้ตรงนั้นแหละพร้อมรองเท้า
อะไรมึงตีกูทำไมเนี่ยเดี๋ยวกูตีกลับแล้วมึงจะเจ็บ
อยากหาเรื่อง ดูมือแม่งนี่เหมือนวันนั้นแม่งตีกูแม่งโอ้โห กระดูกเบี้ยวเลย โอ้โห ตกคึกคัก
เมื่อคืนนอนกี่ชั่วโมงพี่หวาน
พี่นอน
ดูเต็มอิ่มนะดู happy ดูนอนมาเยอะ
แฮปปี้นี่แล้วไปปี้ที่อื่น วิธีการอาบน้ำอุ่น ถ้าที่บ้านไม่มีเครื่องอาบน้ำอุ่น
กูต้มน้ำอะทำไงดีอะ พรีเซนเตอร์ยาล้างอุ่นวิธี คืออะไรอ่ะ ยืนทำใจ
การอาบ วิธีการอาบน้ำค่อย
เย็นโคตร เย็นโคตรคอม
ๆส่งมาหา
เอาขาไปทีละข้าง ใจเย็นมาก เข้าใส่ เหม็นเชี่ย ส่งให้เราบ้างดิ
โหยแกอะไรมันไม่ใช่ของเรา
แกก็ save ดิ
ไม่เอาสิต้องทะเลาะกันด้วย
อ้าว มันต้องมีเรื่อง
อยู่นานแล้ว ทำไมต้องทะเลาะกันเรื่องแค่นี้
นี่หว่านะชอบหาเรื่อง
แกนั่นแหละ
ก็อีแค่แคปแล้วก็ส่งแค่นั้น
เออเห็นไหม
ทำไมต้องทะเลาะ
แคปเลยก็จะ
รู้สึกเหมือนเขาจะรำคาญแก
แม่งจะทะเลาะกับกูทุกเรื่องอะ
แต่เขาพูดแบบอ้อมๆไงไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเดี๋ยวเราจะไปเขาเขียวกันใช่ปะ
ปล่อยสาวปล่อยปล่อย
เอาไอ้หวานสาวกลับสู่ธรรมชาติ
ที่โปโปเตมัส
เดี๋ยวเราแวะวัดก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปกัน
มันก็นี่อ๋อไม่ใช่
ไปอะไรฟางจะไปอะไรนะ
มิโมซา
เอ๊ะ
ไม่ไปมิโมซ่าพี่วัยรุ่นกว่า
นี
อะไรคือมิโมซา
่
มันเป็น
ไอ้
ฟัง
อะไร
อะไรอะ
อธิบาย
อะไรมันอะไรมิโมซา
รู้จักแต่สไลด์
มันน่า
มันเป็น
อยู่
จะดีกว่าเขาเขียวนะ
สไตล์อิตาลีอ่ะ แล้วแต่
อ๋อที่มันเป็นสามมิติป่ะ
เออมันดีกว่าเขาเขียว
มันจะเป็นสไตล์แบบว่า
เลย ไม่ใช่นะมันเป็นพาราไดซ์
อิตาลีใช่ไหม
เออ
ใช่
พวก
พาราไดซ์อ่ะ
ไปสิไปสิ
ยุโรป
เออ
ไปไหม
ไปสิไปสิ
สวยกว่าดีกว่าเขาเขียวนะ
มันก็เลยไปหน่อยเดียวเอง
ใช่มันเลยตลาดสีไอเนี่ยอะไรสีภาคไปอ่ะ
ภาค เออไป
แล้วก็ข้ามเกาะไปเกาะล้านด้วยอ่ะ
เขายังไม่เคยไปแต่เขารู้
แต่ว่าอย่าแวะ
อ้า
เอาไหมไหนๆมา
ว เพิ่มตังค์อีก1,000
แล้วพวกนี้ก็โทรไปออฟฟิศลางาน
ลา
ไม่ได้นะกูขึ้นนครชัยแอร์3 ทุ่ม
หวานจะกลับก่อนเหรอ
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวให้นั่งรถสองแถวไป
โอ้โหนั่งแถวเดียวมอไซค์
ใช่ตักมาพี่ที่ไหนมีที่สูบบารากุบ้าง
สุดยอด
อันเตอร์เวิลด์ก็น่าไปแต่ว่าค่าเข้าแพงปะวะ
พี่เดี๋ยวหนูชงเอง ชงบารากุเอง
เคยไปแล้วตอนเด็กๆอ่ะ
อันเดอร์เวิลด์ชลบุรีเนี่ยเหรอ
ไอพัทยานั่นแหละ
เออเคยไปแล้ว
500หรือเท่าไหร่นี่แหละพี่
ก็เคยไปเรียน
500เลยเหรอ
ฝนเห็นเขาพูดนะไม่เคยไปเหมือนกัน
ประมาณเขาเห็นเขาก็บอกเหมือนกันว่าประมาณ
ผู้ใหญ่450
มันจะไปสร้างอาคารใหม่เหรอเก็บตังค์ขนาดนี้
ไม่อาคารเก่ามันพังแล้วนะ งงมาก
ไล่องุ่นอย่าไปเลย ไม่มีอะไรไปมาแล้ว Art in Paradise บ้างใครเคยไปยัง
สวยมากตอนนี้ทำใหม่มันวาดรูปเพิ่มใหม่แต่ว่าค่าเข้าน่าจะประมาณ
ยังอะไรมึงกูเห็นมึงไปถ่ายรูปอยู่กรีด
อ๋อ
200มั้ง
อันนั้นนะนะ
300 นะ
นี่
จะบอกว่าคนแย่งกันเยอะมากถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ยวัน นั้นพี่ไปอ่ะทัวร์มันลงพอดีแล้ว
เดี๋ยว
ไป
พี่ได้ถ่ายแค่2รูปเอง
จะบอกว่าจะไปไหนกันเหรอมีตังค์อยู่200
ไม่พาราไดซ์ก็เสียค่าเข้าคนละ 150 ป่ะ
เก็บไว้เก็บไว้ ต้องเก็บไว้ใช่ปะ
คนละ 150
150แต่ไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วคนเยอะแล้วตอนนี้
เฉยๆนะ
รอในรถก็ได้รอในรถเออรอใน
ต้องไปดูว่าทัวร์มันลง
แต่อยากดูนะแต่มีตังค์อยู่
รถ
ให้พี่เขาแวะไปก็ได้ถ้า
200 นอนไปเงียบไป
ถ้าจะไปอันนั้นไปที่ฟางดีกว่าสวยกว่าพี่
ที่ฟังก็โอเค
ตรงนี้ป่ะที่ลิงมันเยอะๆ
นี่แหละ
เขาสามมุกปะ
มันเคยขโมยชามข้าวด้วยนะ
โอ้ย
อุ้ยตอนแรกมันมีง้อขายเราคิดว่ามันปอกไม่เป็นเราบอกว่าโยนให้มันเลยมันก็กัดกินเองได้โยนลงไปมันกัดกินเองเลยอ่ะ
งั้นฉันไม่นอนแล้วฉันกลัว ไอ้โมนิซ่า ไอ้โมนิซ่าใช่ไหมเกสที่ของไอ้ฟางอ่ะ
โมมิซ่าที่พัทยา
วันนั้นดูในอะไรวะรายการอ่ะ
มันคล้ายๆมันจะ
มันจะเป็นตึกมันมีล่องเรือเหมือนของอิตาลีอ่ะ
ตึกเป็นอ่าง ใช่ดีกว่าพาราไดซ์
ไอ้นั่นมัน ไอ้ล่องเรือนี่มันตึง
ของอะไรวะ
ที่หัวหินนะคะ
อ๋อไม่รู้จำไม่ได้อ่ะ
ไอ้อะไรวะอะไรวะ
โอ้ขึ้นเขาด้วยขึ้นยาก
ไอ้นั่นมันอะไรวะ ที่ล่องเรือ
ดูไทยไหนดูกล้องดิภาพสวยไหม
อุ้ยสูงจังเลย
เราอยากพาพวกเธอไปนี่
แป๊บ เดี๋ยว
ถ่ายวิดีโออยู่เหรอ
จังเลยอ่ะ
เออถ่ายวิดีโอเล่นอยู่
อุ้ยอยาก
ตาย
ได้ลิงกลับบ้านไหม
ถ่าย 8
ใส่รถเลยค่ะ
ข้างบนในรถนี่ก็มีลิงเต็มเลย
นาที มัน HD ไง
กูเราอุตส่าห์
ขอได้คิงคองต่อ
เดี๋ยวลงไปถ่ายข้างล่างต่อ 8 นาทีนะใกล้ถึงแล้ว แป๊บเดียว
ล่องเรือมันอะไรวะวาเลเซียอะไรสักอย่างหนึ่งเวนิเซียอะไรสักอย่าง
เวนิเซีย
ใช่มันล่องเรือเวนิส
ไปสิไปสิ แต่มีตังค์อยู่200 บอกแล้วว่าให้เงียบไปหลับไปได้หลับไปเลย
เมืองเวนิสนะ
รอในรถ
ไม่อนุเคราะห์เลยอ่ะ
เสียค่าเข้าปะเสียค่าเข้าปะ
เสียหมดเลยปะ
ไอ้
เพราะชั่วโมงนี้กูก็ไม่มี
นี่ไม่เสียป่ะเราพบบัตรนักศึกษามาป่ะโมมิซ่าถ้าพบบัตรนักศึกษามาจะไม่เสียแต่ถ้าไม่พบมาจะเสีย50
เสียข้าวออกปะวะ
บาทค่ะ
เย้